Hey kids!
สวัสดีค่ะเด็ก
We have been talking a lot about feelings.
ๆ เราได้พูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับความรู้สึก
We talk about being sad and about being angry.
เราพูดถึงความเศร้าใจและความโกรธ
Today, we are going to talk about feeling guilty.
วันนี้เราจะพูดถึงความรู้สึกผิด
Have you ever done something wrong that you know you shouldn't do?
น้องๆ เคยทำสิ่งที่ผิดพลาดที่น้องๆ รู้ว่าไม่ควรทำหรือไม่
Maybe it was a mistake.
บางทีมันอาจจะเป็นความผิดพลาด
Or maybe it was on purpose.
หรือบางทีมันก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์
You may have broken something.
น้องๆ อาจทำอะไรที่แตกหักเป็นบางอย่าง
Maybe you told a lie or stole something.
หรือบางทีน้องๆ อาจโกหกหรือขโมยบางอย่าง
How did you feel after?
น้องๆ รู้สึกอย่างไรหลังจากนั้น
Most of us feel guilty.
พวกเราส่วนใหญ่รู้สึกผิด
Guilt is not a very nice feeling.
ความรู้สึกผิดไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีนัก
My friend told me a story of when he felt guilty.
เพื่อนของฉันเล่าเรื่องเมื่อเขารู้สึกผิด
One day, his mom was going to have a party in their house.
อยู่มาวันหนึ่งแม่ของเขากำลังจะไปงานเลี้ยงที่บ้านของเขา
She had made a delicious chocolate cake.
เธอทำเค้กช็อกโกแลตที่แสนอร่อย
She told him not to go near the cake while she took a shower.
เธอบอกกับเขาว่าอย่าเข้าไปใกล้เค้กนั้นนะ ในขณะที่เธอนั้นเข้าไปอาบน้ำ
At first, he wanted to obey.
ในตอนแรกเขาก็อยากจะเชื่อฟัง
He only wanted to look at the cake.
เขาเพียงต้องการที่จะไปดูเค้กเท่านั้น
It looked so amazing.
มันดูน่าทึ่งมาก
He smelled the cake.
เขาได้กลิ่นเค้กนั้น
It smelled delicious.
มันมีกลิ่นที่แสนอร่อย
Then he took just a tiny taste.
จากนั้นเขาก็ชิมเล็ก
Then another taste.
ๆจากนั้นก็ชิมมันอีก
Just then he heard his mom coming.
ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงแม่เข้ามา
Then something awful happened.
มีบางอย่างที่น่ากลัวจะเกิดขึ้น
His mom walked in to see the cake all over the floor.
แม่ของเขาเดินดูเค้กรอบๆพื้น
My friend felt so guilty.
เพื่อนของฉันรู้สึกผิดมาก
He knew that if he had obeyed,
เขารู้ว่าถ้าเขาเชื่อฟัง
he wouldn't be in this mess.
เขาจะไม่เป็นแบบนี้เลย
He told his mom he was sorry.
เขาบอกกับแม่ของเขาว่าเขารู้สึกเสียใจ
She said she forgave him
เธอบอกว่าเธอยกโทษให้กับเขา
and that he needed to ask God to forgive him too.
และเขาต้องขอให้พระเจ้ายกโทษให้เขาด้วยเช่นกัน
After that, he still felt bad.
หลังจากนั้นเขาก็ยังรู้สึกไม่ดี
But he decided to obey next time.
แต่เขาตัดสินใจที่จะเชื่อฟังในครั้งต่อไป
Guilt is not a good feeling.
ความรู้สึกผิดไม่ใช่ความรู้สึกที่ดี
Even though we do things that are wrong,
ถึงแม้ว่าเราทำสิ่งที่ผิดพลาด
God is ready to forgive us.
พระเจ้าพร้อมที่จะอภัยให้กับเรา
He wants us to learn from our mistakes and do better.
พระองค์ต้องการให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของเราทำในสิ่งที่ดีขึ้น
Did you know there is no sin that is too big for God to forgive?
น้องๆรู้หรือไม่ว่าไม่มีบาปใดใหญ่เกินไปกว่าที่พระเจ้าอภัยให้กับน้องๆ
There is a woman in the Bible who was caught doing a great sin.
มีหญิงในพระคัมภีร์ที่ถูกจับได้ว่าทำบาปอันยิ่งใหญ่
Let's watch to see what happened.
มาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
One day while Jesus was teaching at the temple,
วันหนึ่งขณะที่พระเยซูกำลังสอนที่พระวิหาร
a crowd of people surrounded him.
ฝูงชนล้อมรอบพระองค์
They listened carefully as Jesus talked.
พวกเขาฟังอย่างระมัดระวังขณะที่พระเยซูสั่งสอน
As he was teaching, some angry men arrived.
ขณะที่พระองค์สอนก็มีกลุ่มคนที่กำลังโกรธมาถึง
They brought a woman with them.
พวกเขานำผู้หญิงคนหนึ่งมาด้วย
The woman had been caught breaking the law.
ผู้หญิงคนนี้ถูกจับได้ว่าทำผิดกฎหมาย
She had committed a very great sin.
เธอทำความบาปที่ยิ่งใหญ่มาก
The law said she must be punished.
กฎหมายกล่าวว่าเธอจะต้องถูกลงโทษ
The punishment for her actions
การลงโทษสำหรับการกระทำของเธอคือ
was to be stoned to death.
จะถูกขว้างด้วยก้อนหินจนตาย
The men threw the woman down in front of Jesus.
ผู้คนโยนผู้หญิงลงต่อหน้าพระเยซู
They told Jesus, this woman was caught doing a great sin.
พวกเขาบอกพระเยซูว่าผู้หญิงคนนี้ถูกจับได้ว่าทำความบาปอันยิ่งใหญ่
The law says we must stone her.
กฎหมายบอกว่าเราต้องเอาก้อนหินขว้างเธอ
But they asked Jesus, what do you think we should do with her?
แต่พวกเขาถามพระเยซูว่าพระองค์คิดว่าเราควรทำอย่างไรกับเธอคนนี้
At first, Jesus said nothing.
ตอนแรกพระเยซูไม่ได้พูดอะไร
He bent down and wrote on the ground with his finger.
พระองค์ก้มลงและเขียนบนพื้นดินด้วยนิ้วของพระองค์เอง
The men were impatient and demanded an answer.
คนเหล่านั้นก็หมดความอดทนและเรียกร้องขอคำตอบจากพระเยซู
So Jesus stood up again.
ดังนั้นพระเยซูจึงยืนขึ้น
He looked at the men.
พระองค์มองไปที่ผู้คนเหล่านั้น
They were holding stones ready to throw at the woman.
พวกเขากำลังถือก้อนหินพร้อมที่จะโยนใส่ผู้หญิงคนนั้น
Jesus said to them, "All right.
พระเยซูตรัสกับเขาว่าเอาอย่างนี้ละกัน
But let the one who has never sinned throw the first stone.
ขอให้คนที่ไม่เคยทำบาปเลยโยนก้อนหินก้อนแรก
Again he bent down and wrote in the dust.
และพระองค์ก็ก้มลงเขียนลงในดิน
When the angry men heard this,
เมื่อผู้คนที่โกรธเหล่านั้นได้ยินอย่างนี้
they were shocked.
พวกเขาก็ตกใจ
One by one, they put their stones down and went home.
พวกเขาทีละคนวางก้อนหินลงและกลับบ้านไป
All of them had sinned before too.
เพราะทุกคนเคยทำความบาปมาก่อน
At last, the woman was left alone with Jesus.
ในที่สุดผู้หญิงคนนั้นก็ถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังกับพระเยซู
Jesus looked at her and asked her,
พระเยซูมองดูเธอและถามว่า
Where are the people who want to stone you?
คนที่ต้องการเอาก้อนหินขว้างเธออยู่ที่ไหน
Are any of them left here to punish you?
มีใครในพวกนี้ที่จะลงโทษเธอหรือเปล่า
The woman looked around.
ผู้หญิงคนนั้นมองไปรอบๆ
No, she said, they're all gone.
ไม่มี พวกเขาหายไปหมดแล้ว
Jesus looked at the woman.
พระเยซูมองผู้หญิงคนนั้น
Even though she had sinned,
ถึงแม้ว่าเธอจะเคยทำความบาป
Jesus was filled with love for her.
พระเยซูก็เต็มไปด้วยความรักที่มีต่อเธอ
Jesus chose to forgive her.
พระเยซูเลือกที่จะให้อภัยเธอ
He told the woman, I will not punish you either.
พระองค์บอกผู้หญิงคนนั้นว่าเราจะไม่ลงโทษเจ้าเช่นกัน
Go and don't sin anymore.
ไปเถิดและอย่าทำความบาปอีกต่อไป
The woman stood up again.
ผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่ง
She had been forgiven of her sin and was free to go home.
เธอได้รับการอภัยบาปของเธอและเป็นอิสระที่ได้กลับบ้าน
The woman in the story felt so guilty.
ผู้หญิงในเรื่องนี้รู้สึกผิดมาก
She knew she had done something bad.
เธอรู้ว่าเธอทำบางสิ่งบางอย่างที่เลวร้ายมาก
And the man wanted to hurt her
และคนต้องการที่จะทำร้ายเธอ
and punish her for her sin.
และลงโทษเธอเพราะความบาปของเธอ
The angry man brought the woman to Jesus.
คนที่โกรธนั้นนำผู้หญิงคนนั้นมาหาพระเยซู
They thought he would make her feel guilty also.
พวกเขาคิดว่าเขาจะทำให้เธอรู้สึกผิดด้วย
But he didn't.
แต่เขาก็ทำไม่ได้
Jesus forgave her and showed her love.
พระเยซูให้อภัยเธอและสำแดงความรักต่อเธอ
Our verse for today comes from First John one verse nine.
ข้อในวันนี้ของเรามาจากหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้า
If we confess our sins to Him, He is faithful and just to forgive us.
ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงอภัยบาปของเราด้วย
Let's say this verse again together.
มาพูดข้อนี้พร้อมกันค่ะ
First John one verse nine.
หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้า
If we confess our sins to Him, He is faithful and just to forgive us.
ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงอภัยบาปของเรา
If you're feeling guilty about something you've done,
หากน้องๆรู้สึกผิดเกี่ยวกับสิ่งที่น้องๆทำ
or about something bad that happened that wasn't your fault,
หรือเกี่ยวกับสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นซึ่งไม่ใช่ความผิดของน้องๆเลย
it doesn't matter what happened.
ไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Just like my friend's mom forgave him for messing up the cake.
เหมือนกับที่แม่ของเพื่อนฉันอภัยที่เขาทำเค้กพัง
And just like Jesus forgave the woman who had sinned.
เช่นเดียวกับที่พระเยซูยกโทษยกโทษให้กับผู้หญิงคนนั้น
Jesus loves you and forgives every mistake.
พระเยซูรักน้องๆและอภัยทุกความผิดพลาดของน้องๆ
We don't need to feel guilty when we can ask God for forgiveness.
เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเมื่อเราสามารถทูลขอการอภัยบาปจากพระองค์
Hi kids, my name is Shane and I'm going to share my short testimony about guilt. I was at school that time because we had an exam and the first subject was English. I remember my friend asking for help because it was difficult for her. She couldn't understand English and she couldn't read. So I agreed to help her because she was my friend, but I told her to keep it as a secret. And so I ended up helping four of my friends to pass their tests because she told them that I would help her. In the end, the teacher was surprised of the scores they got, and so she told us to retake the test. I felt so nervous and guilty when the teacher asked me if I had helped them. And so I decided to tell the truth and say sorry for what I've done. And in the end, she told us to never do that again.
Our key for today is this.
กุญแจสำคัญของเราสำหรับวันนี้
When I feel guilty, I'll ask God to forgive me.
เมื่อฉันรู้สึกผิด ฉันจะขอให้พระเจ้ายกโทษให้ฉัน
Can you say that again with me?
น้องๆสามารถพูดกับฉันอีกครั้งได้ไหมคะ
When I feel guilty, I ask God to forgive me.
เมื่อฉันรู้สึกผิด ฉันขอให้พระเจ้าอภัยให้กับฉัน
Tell God everything.
บอกทุกอย่างกับพระเจ้า
Even when you feel guilty, ask Him for forgiveness.
แม้น้องๆรู้สึกผิดก็ขอให้พระองค์ทรงอภัยให้กับน้องๆ
And He will always, always forgive you.
และพระองค์จะอภัยให้กับน้องๆเสมอ
When we do something wrong,
เมื่อเราทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาด
we shouldn't hide it.
เราไม่ควรที่จะซ่อนมันเอาไว้
Hiding just makes us feel even more guilty.
การซ่อนทำให้เรารู้สึกผิดพลาดมากยิ่งขึ้น
We should tell the truth to people and to God.
เราควรบอกความจริงต่อผู้คนและต่อพระเจ้า
Remember, God does not want to punish you.
จำไว้ว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการที่จะลงโทษน้องๆ
He loves you and wants to forgive you.
พระองค์รักน้องๆและต้องการที่จะอภัยให้กับน้องๆเสมอ
Let's pray together.
มาอธิษฐานด้วยกันค่ะ
Dear Jesus,
เยซูที่รัก
thank you for loving me.
ขอบคุณสำหรับความรัก
Thank you that when I sin,
ขอบคุณเมื่อฉันทำบาป
I can always come to you
ฉันสามารถมาหาพระองค์ได้เสมอ
because you love me.
เพราะพระองค์ทรงรักฉัน
Help me to tell the truth
ช่วยเหลือฉันบอกความจริง
to you and to others all the time.
เพื่อน้องๆและผู้อื่นตลอดเวลา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูคริสต์
Amen.
อาเมน
It's time for our A B Cs.
ถึงเวลา เอ บี ซี ของเราแล้วค่ะ
We just listened to an amazing message from the Bible.
เราเพิ่งฟังเรื่องราวที่สุดยอดจากพระคัมภีร์
You may have never asked Jesus into your heart before.
หนูอาจไม่เคยขอให้พระเยซูเข้ามาในใจ
Right now, I'm going to tell you how you can do that.
ตอนนี้พี่จะบอกหนูว่าตอนนี้หนูสามารถทำได้
Just remember your A B Cs.
หนูจำแค่ A B และก็ C
A. Admit.
A คือ admit ยอมรับ
Admit that you have done wrong
ยอมรับว่าเราเคยทำผิด
and ask God to forgive you for disobeying Him.
และขอพระเจ้าอภัยให้หนูที่หนูเคยไม่เชื่อฟังพระองค์
B. Believe.
และก็ B คือความเชื่อ
Believe God sent Jesus to take the punishment for your sin.
เชื่อว่าพระเจ้าส่งพระเยซูลงมารับโทษบาปแทนหนู
Trust that you're forgiven because Jesus made you right with God.
วางใจว่าหนูได้รับการอภัยบาป เพราะพระเยซูทำให้หนูเป็นคนชอบธรรมต่อพระเจ้า
C. Choose.
และ C คือ choose การตัดสินใจ
Choose to spend your whole life depending on God's power.
เลือกที่จะมอบชีวิตของหนูพึ่งพาในฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์
He will help you to say no to sin
พระเยซูจะช่วยให้หนูไม่ทำบาปอีกต่อไป
and help you live and love like Jesus.
และช่วยให้หนูมีชีวิตและมีความรักเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์
Now, you can tell others that God is your leader
จากนี้ไปหนูสามารถบอกผู้อื่นได้ว่าพระเจ้าเป็นผู้นำในชีวิตของหนู
and your best friend.
และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนู
Did you make this choice today?
ถ้าวันนี้หนูได้เลือกและตัดสินใจตามตามที่พี่บอกแล้ว
Be sure to tell us about it.
อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะคะ
Goodbye for now.
ลาก่อนค่ะตอนนี้